แล้วก็จุดที่ดูอีกจุดหนึ่งนะครับ เลข9นะครับเลข9ไทยนะครับ หางเลข9ต้องชี้ขึ้นนะครับ สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของก้างนาโค คุย.โวเรื่องพระเครื่องอีกหนึ่งคลิปนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเหรียญดีนะครับ เหรียญดีมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นเหรียญจิ๋ว แต่ แจ๋วนะครับ จิ๋ว แต่ แจ๋วยังไงนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญองค์เล็กๆนะครับนี่นะครับ องค์ขนาด เล็กกว่าเหรียญบาทเราอีกนิดนึงนะครับประมาณเท่าเหรียญบาทนี่นะครับประมาณนี้นะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญของหลวงปู่แหวนนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวน สุจิณโณวัดดอยแม่ปังนะครับ รุ่นนี้เขาเรียก เหรียญกลมเล็ก เหรียญกลมเล็กนะครับรุ่นสร้างอุโบสถนะครับปี 2519 นะครับ เหรียญนี้ประสบการณ์นะครับประสบการณ์มากมายเลยนะครับ ประสบการณ์ดีนะครับประสบการณ์มากมายแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างนี้นะครับ เหรียญนะครับเหรียญก็จะเป็นรูปทรงกลมเลยนะครับทรงกลมแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีห่วงเหรียญขึ้นไปนะครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่แหวนนะครับเหมือนจะหันข้างนะครับเกือบหน้าตรงแบบนี้นะครับครึ่งองค์นะครับ น่าจะดูยิ้มยิ้มหน่อยนะครับนี่นะครับระบุหลวงปู่แหวน สุจิณโณนะครับขอบเหรียญก็จะเป็นดอกบัวนะครับกลีบดอกบัวล้อมรอบนะครับ พื้นผิวด้านหน้านะครับพื้นผิวตรงด้านหน้านี่ก็จะเป็นเว้า สโลปลงไปเหมือนแอ่งกระทะนะครับตรงพื้นผิวทางด้านหน้านะครับ พิมพ์ด้านหลังนะครับพิมพ์ด้านหลังก็ เป็นชุดอักขระคาถานะครับเยอะๆหน่อยนะครับตรงนี้นะครับก็ระบุนะครับวัดดอยแม่ปัง รุ่นสร้างอุโบสถนะครับตรงกลางจะเป็นโค้ดนะครับเป็นโค้ดนะครับต่อโค้ดนะครับรุ่นนี้2519นะครับ นี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็มีสร้างด้วยกัน ประมาณ3เนื้อนะครับมีเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินก็จำนวนสร้างไม่ได้ระบุไว้ชัดเจนนะครับแต่น่าจะสร้างน้อยนะครับเนื้อเงิน แล้วก็เนื้ออัปปาก้านะครับอัปปาก้าแบบนี้นะครับ อัปปาก้าสร้างไว้ประมาณนะครับ 15,000 เหรียญนะครับ แล้วก็มีเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงก็ประมาณ 100,000 เหรียญนะครับก็เยอะพอสมควรนะครับแต่ก็มีเก๊นะครับมีเก๊เยอะเหมือนกันนะครับ การดูนะครับการดูก็นี่นะครับ ส่วนมากนะครับรุ่นนี้ก็ให้จำพิมพ์หน้านะครับพิมพ์หน้าหลวงปู่นะครับ นี่นะครับพิมพ์หน้าต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับหน้าแบบนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ความคมชัดนะครับความชัดเจนนะครับตัวหนังสือนี่ต้องเป็นแท่งๆนะครับ นี่นะครับ พื้นผิวเรียบตรงเรียบตรึงนะครับ พื้นผิวเรียบตึงนะครับจะเว้าลงเป็นแอ่งกระทะนะครับด้านหน้า นี่นะครับถ้าพลิกดูนะครับจะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับถ้าลงกล้องดูนะครับความคมชัดนะครับ ดวงตามีเม็ดในตานะครับนี่นะครับมีเม็ดในตาทั้งสองข้างแบบนี้นะครับเส้นสายเส้นขอบตาอะไรนี่ชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะเส้นผมนะครับ เป็นเส้นรายละเอียดดีนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับ ที่เป็นรอยนี่เป็นรอยแตกนะครับ น่าจะเป็นบล็อกแตกนะครับเพราะว่าเป็นองค์นี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นบล็อกแตกนะครับแบบนี้นะครับ แต่ความคมชัดนะครับยังคมชัดนะครับตัวหนังสือนะครับนี่นะครับเป็นแท่งๆนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งๆชัดเจนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ขีบบัวนะครับ คมชัดนะครับ นี่นะครับ เส้นสายอะไรนะครับคมชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ ดูพิมพ์ทางด้านหลังนะครับดูนะครับเดี๋ยวลงกล้องดูนะครับ นี่นะครับลงกล้องดูจะเห็นความคมชัดนะครับของตัวหนังสือตัวอักขระนะครับจะเป็นแท่งคมชัด แบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับตัวอักขระ ตัวหนังสือนะครับ นี่ครับรุ่นสร้างอุโบสถวัดดอยแม่ปังนี่นะครับเป็นแท่งๆนะครับตัวหนังสือ นี่โค้ดนะครับลักษณะโค้ดนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จุดที่ดูอีกจุดหนึ่งนะครับ เลข9นะครับเลข9ไทยนะครับ หางเลข9ต้องชี้ขึ้นนะครับ ชี้ขึ้นนะครับตรง นี่นะครับชี้ขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มาดูเบอร์ตัดนะครับเบอร์ตัดนี่นะครับอันนี้ฝั่งทางด้าน ขวามือของเรานะครับลักษณะเบอร์ตัดก็จะเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับลักษณะเบอร์ตัดนะครับอันนี้ฝั่งทางด้านขวามือของเรานะครับ นี่นะครับเห็นรอยฟันเฟืองไหมครับ เป็นลักษณะเบอร์ตัดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ฝั่งทางด้าน ซ้ายมือของเรานะครับก็นี่นะครับ เห็นร่องรอยเบอร์ตัดอยู่นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญดีประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับก็เรียกเหรียญกลมเล็กนะครับเหรียญกลมเล็กรุ่นสร้างอุโบสถปี 2519 นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่น่าเก็บน่าใช้มากนะครับรุ่นนี้นะครับราคาก็ยังไม่กำลังจะเริ่มขยับนะครับยังไม่แพงมากนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับมีอะไรเด็ดๆดีๆมาแนะนำอีกนะครับขอบคุณครับ